ไอ้ดี
ไอดีพ่อมีอะไรมาให้หนูด้วย
ของใครนี่
ของใคร
แม่
มาดูว่าอะไรของใครของแม่หรือของใคร
ของใคร
ของใครแกะดูสิล่ะ
ของดี
ของไอดีหรือเปล่าอุ้ยอะไรนี่ จับดูนี่จับดู จับดูอะไรนี่เร็วๆมาดู
ดูสิ
เอาแกะให้พ่อแกะช่วยเร็วๆแกะดูเร็วๆ
ใครเนาะ
อุ้ยพ่อแกะแล้วพ่อแกะแล้ว อะไรนะ
ว้าว
อุ้ยอะไรน่ะ
หมู
หมูอะไร
หมู
หมูอะไรลูก
ไอดี
หมูอะไรใช่หมูใส่รองเท้าหนูไหม ใช่ไหมว้าว ว้าว อุ้ยไหนเหมือนกันไหมเหมือนกับในโทรทัศน์ไหม
เสือ
ไหนเอ้ยไหน
ไหนพ่อหมูไหน
ไหนไหนพ่อหมูอยู่ไหน
ไหนพ่อหมูนี่บอกอุ้ย
อุ้ยดีใจไหม
มี
<laughs> หมูใส่รองเท้านาน
บายบาย
ใช่หมูใส่รองเท้าหนูไหม
บายบายยับไปจ้ะ
ว้าย
ไหนแม่หมูอยู่ไหนแม่หมู
ไหนแม่หมู
ไหนแม่หมูอุ้ยนี่ไงแม่หมู
โอ้ แม่หมูของไอดี ไหนมีกี่ตัวมีกี่ตัวนับให้แม่ดูหน่อยมีกี่ตัว
ไอดี
ไหน
ไอดี
อุ้ยตัวนี้คือไอดีเหรอ
ไอดี
ไหนพ่อหมูอยู่ไหนเนาะ
ไหนพ่อหมู
เอากอดด้วยกอดพ่อหมูด้วย เอาแม่หมูนอนด้วยกันเอาแม่กอดแม่หมูด้วย
วันนี้หนูจะเล่นหมู
หนึ่งตัว
โอ้สี่ตัวเลยเหรอ
นี่ไง
โอ้
ว่าไง
ไหน
บ้าน
ไหน
เอามันกลับบ้าน
เอามันกลับบ้านไหนล่ะลูกมันไม่ยังไม่มีบ้านเลยหนูทำบ้านให้มันหรือยัง มีเยอะแยะเลยแบ่งน้องไหม เอาไปให้น้องไหม
ไม่เอาน้อง
เอาไม่ให้น้องเหรอ
ไม่เอาน้อง
เอาไม่เอาน้องเอาให้พอตต้าด้วยไหม
ไม่เอาฟาต้า
เอาไม่ให้เหรอไม่ให้พอตต้าบอก หนูเอาคนเดียวสี่คนสี่ตัวเลยเหรอ
ไม่เอาสี่ตัว
อ๋อสี่ตัว หนูไม่แบ่งน้องเลยเหรอ เอาให้น้องเนาะ
ไม่เอาน้อง
อ้าวทำไมไม่ให้น้องอ๋อไม่ให้พอตต้าด้วยดิตัวหนึ่งให้พอตต้าเนาะ
ไม่
อ้าว นี่เอาไปให้พอตต้าเนาะตัวน้อยๆนี่ จะเล่นคนเดียวเหรอ นี่เอาไปให้พอตเตอร์เนาะ
ไม่ เอาน้องนี้
<laughs> อ่ะน้องหนีแล้วน้องหนีแล้วน้องหนีแล้ว
ไม่ไปด้วย
เอาปิดตัวไว้เหรอพ่อปิดตัวไว้
บอก ก่อน
มันร้อนลูกมันร้อน
อ่ะแม่ปิดตูแม่ปิดตูแม่ปิดตู เอาไปแบ่งพ่อต้าเนาะ
ไม่
นี่เอาไปให้พ่อต้าตัวน้อยๆนี่อ้าว เอาคนเดียวเหรอ
ไม่ได้นี้
เอาพ่อต้าหนี อ่ะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายก่อน
บาย
จุ๊บด้วย
ดูชีนะ
เอาดูซีนะหนูจะดูซีนะ
ดูชีนะ
อ่ะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย